หนูจีนกับพี่จามาแล้วจ้า กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ หนูจีนกับหนูจา ตอน กลางวันและกลางคืน เสียงระฆังดังบอกเวลาเข้าเรียน วิชาแรกของบ่ายวันนี้คือวิชาวิทยาศาสตร์ นักเรียนทำความเคารพ เสียงหัวหน้าห้องพูดขึ้นเมื่อเห็นครูชนะเดินเข้ามาในห้องเรียน ใครรู้บ้างว่าทำไมถึงมีกลางวันและกลางคืน ครูชนะตั้งคำถามขณะที่กำลังติดรูปภาพภาพหนึ่งขึ้นบนกระดาน ไม่มีเสียงตอบใดจากเด็กนักเรียนในห้อง ครูชนะจึงเล่าให้เด็กๆทุกคนฟังว่า เนื่องจากโลกเป็นบริวารของดวงอาทิตย์ โดยโลกจะหมุนรอบดวงอาทิตย์เป็นเวลา 365 วันหรือ 1 ปี ในขณะเดียวกัน โลกจะหมุนรอบตัวเอง โดยกินเวลา 24 ชั่วโมง จึงส่งผลให้ด้านที่โลกหมุนโดนแสงอาทิตย์จะเป็นเวลากลางวัน ส่วนด้านที่โลกหมุนไม่โดนแสงจะเป็นเวลากลางคืน เมื่อโลกหมุนไปเรื่อยๆ ด้านที่ไม่ได้โดนแสงอาทิตย์หรือเวลากลางคืน จะค่อยๆหมุนเปลี่ยนมาจนกลายเป็นกลางวัน เราเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า กลางวันและกลางคืน แล้วทำไมบางวันเวลา6 โมงเย็นเกือบจะทุ่มแล้วแต่ท้องฟ้าก็ยังมีแสงสลัวสลัวอยู่ล่ะครับครู ป่านยกมือขึ้นถามครู แม้ทั้งโลกจะมีเวลา 24 ชั่วโมงเท่ากัน แต่กลางวันกับกลางคืนในจุดต่างๆของโลกเราแทบจะไม่เคยเท่ากัน ในแต่ละปีโลกของเราจะมีระยะเวลาของกลางวันและกลางคืนเท่ากันเพียง2 ครั้งเท่านั้น คือมีกลางวันและกลางคืนที่ยาวนาน 12 ชั่วโมงเท่ากัน เราเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า Equinox ซึ่งปรากฏการณ์ Equinox นี้จะเป็นจุดแบ่งฤดูกาลของซีกโลกเหนือและซีกโลกใต้ได้อีกด้วยนะ ครูชนะชี้ไปยังรูปภาพที่ติดไว้บนกระดาน ผมสงสัยมานานแล้วครับครู ทำไมพระอาทิตย์ถึงขึ้นทางทิศตะวันออกและตกที่ทิศตะวันตก เค ยกมือขึ้นถามคุณครู เป็นคำถามที่ดีมาก ใครตอบเคได้บ้างไหม ครูชนะยิ้มให้เคและหันไปมองเด็กๆในห้องที่กำลังตั้งใจฟังคำตอบ ก็เพราะโลกหมุนรอบตัวเอง จากทิศตะวันตกไปยังทิศตะวันออกทำให้เราเห็นพระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออก และตกที่ทิศตะวันตกยังไงล่ะ ครูชนะยังพูดอธิบายต่ออีกว่า ทั้งเวลากลางวันและเวลากลางคืน ต่างมีความสำคัญ เพราะพืชและสัตว์ต้องการแสงสว่างในการดำรงชีวิต พืชต้องการแสงอาทิตย์เพื่อสังเคราะห์แสง และพืชต้องการน้ำเพื่อการเจริญเติบโต ทั้งสัตว์เล็กและสัตว์ใหญ่ล้วนกินพืชเป็นอาหาร แต่ทั้งพืชและสัตว์ก็ต้องมีเวลาในการพักผ่อนเช่นกัน วิชาวิทยาศาสตร์วันนี้ทำให้เด็กๆทุกคนเข้าใจถึงคำว่าทิศตะวันออกและทิศตะวันตก ว่ามันไม่ได้เป็นแค่ชื่อเรียกของทิศธรรมดาธรรมดาอีกต่อไป แต่มันเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์